สวัสดีครับ ผมชื่อคุณธนูนะครับ เป็น MD ของบริษัท tanutrading ซึ่งตั้งอยู่ในเมืองเซินเจิ้น เมื่อ 10 กว่าปีที่ผ่านมา ทีมของเราได้บริการคนไทยหลายคนในการจัดหาสั่งซื้อสินค้าจีนและส่งเข้าไปที่เมืองไทย จึงมีลูกค้าคนไทยหลายคนตั้งเราเป็นตัวแทนในเมืองจีน ดูแลธุรกิจฝั่งเมืองจีนในทุกด้านทุกฝ่าย ถ้าท่านก็อยากจะได้มีคู่ค้าพันธมิตรอย่างมั่นคงในเมืองจีน ท่านสามารถเช็คดูข้อมูลเพิ่มเติมของเราได้จากเว็บไซต์นี้นะครับ ซึ่งทีมของเราทุกคนจะเป็นคนจีนที่สามารถอ่านออกเขียนภาษาไทยได้อย่างดี และทีมของเรายินดีรับใช้ธุรกิจของท่านอยู่เสมอนะครับ
สวัสดีครับ ปัจจุบันการที่เราจะนำเข้าสินค้าจากประเทศจีน มาทำตลาดหรือจำหน่ายในประเทศไทยเนี่ยคงไม่ยากนักนะฮะเพราะว่ามีหลาย ๆ บริษัท ที่ทำหน้าที่ตรงนี้อยู่ แต่การที่เราจะเข้าถึงโรงงานโดยตรง และได้คุณภาพสินค้าที่เป็นระดับสากลเนี่ย ผมคิดว่ามันค่อนข้างยาก ปัจจุบันนี้บริษัทเปรโตไอทีจำกัดมอบภารกิจนี้ให้กับทางบริษัท tanutrading ในการที่จะประสานโรงงานโดยตรง เพื่อที่จะได้คุณภาพสินค้าตามที่ทางบริษัทกำหนด และประการสำคัญเนี่ยเราสามารถสะท้อนต้นทุนจากโรงงานอย่างแท้จริง เราได้คุณภาพสินค้าตามที่เรากำหนด ฉะนั้นตลอดระยะเวลา 10 กว่าปีที่ผ่านมา บริษัท tanutrading ได้ทำหน้าที่นี้เป็นอย่างดี ไม่เคยมีปัญหาเรื่องสินค้าที่ด้อยคุณภาพ ไม่เคยมีปัญหาในเรื่องของการส่งสินค้าที่เกินกำหนดเวลา ที่กำหนด และประการสำคัญที่สุดเลย เราสามารถชำระค่าสินค้าไปยังโรงงานที่ประเทศจีนด้วยเงินไทย ผ่านธนาคารในประเทศไทย ฉะนั้นหากท่านต้องการที่จะได้สินค้าจากประเทศจีน ที่สามารถดีลตรงกับโรงงานได้โดยตรง ท่านต้องมอบภารกิจนี้กับ tanutrading